ก็คือลิซ่าจากวง b l a c k พิงคนะครับหรือชื่อเดิมปราณปิยาสวัสดีครับต้องเรียกว่ามีบุคคลสำคัญระดับโลกมากมายนะฮะต่างออกมาชมน้องลิซ่า l l c k k พิงคหลังจากที่เธอปล่อยเพลงโซโล่และลิซ่าของเธอออกมาแล้วก็สามารถทำยอดวิว1วันไปได้ถึง73ล้านครั้งด้วยกันเป็นสถิติใหม่ของ YouTube ในฐานะศิลปินเดียว แม้แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็ออกมาชื่นชมน้องลิซ่าด้วยว่าช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมทําให้ต่างประเทศรู้จักประเทศไทยดีขึ้นล่าสุดครับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยได้มาไลฟ์สดออกมาชมน้องลิซ่าว่าเธอเป็นคนเก่งมีความพยายามสูงเป็นตัวอย่างของคนไทยก็คือลิซ่าจากวงแบล็คพิงก์นะครับหรือชื่อเดิมปราณปิยาอะไรเนี่ยนะก็มโนมโนบาล เป็นคนบุรยลงเป็นคนมีความพยายามเพราะว่า,าแม่แต่งงานใหม่ก็ไปอยู่เมืองนอกก็เลยทําให้ได้ภาษาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ตั้งใจมาอยู่เกาหลีมาเรียนภาษาเกาหลีแล้วมาเล่นอวงไอ้แบล็คพจนดังร้องเพลงเขาออกวันวันเดียววันแรกเจ็ดสิบสองล้านวิววันที่สองร้อยล้านวิวอย่างเงี้ยเงินมาหมด นะครับเพราะว่าโฆษณาสมัยนี้มันไปที่ที่ไหนมีมีมีแฟนเยอะก็เป็นอะไรที่เป็นเป็นเป็นถือว่าคือเห็นไหมครว่าคนไทยก็เก่งอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าได้ใจแฟนคลับไปเต็มเตมนะฮะก็คือก่อนหน้านี้น้องลิซ่าเคยได้มาประกาศว่าจะเล่น f อปวีเวใช่ไหมซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งให้ดาราศิลปินเนี่ยใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้นหลังจากที่หายไปนานนะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ล่าสุดก็มีแฟนคลับเนี่ย ไปฝากข้อความไว้มากมายแล้วน้องลิซ่าก็มาตอบจริงด้วยครับทำเอาแฟนคลับตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยตัวอย่างข้อความนะฮะก็เช่นว่าสวัสดีลิซ่าฉันเป็นคนต่างประเทศนะฉันใช้ o o o l l t ท a n นสล t ตเพื่อคุยกับคุณน้องลิซ่าก็ชมแฟนคลับท่านนี้ว่าน่ารักนะฮะเป็นตัวจริงนะสังเกตว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ข้างหลังลิซ่าลูกชิ้นยืนกินไข่ดีมากเลยน้องลิซ่าก็ตอบว่าฝากกินเผื่อด้วยนะคะ ถ้าพี่ลิซ่าตอบหนูหนูจะให้พี่สะพ้ายเต้นลลิซ่าหน้าพารากอนลิซ่าก็มาแซวแฟนคลับว่าจริงเล่าจะเต้นจริงไหมพอมีแฟนคลับมาแซวน้องแมวนะฮะว่าคิดถึงลีโออย่างเห็นลีโอน้องลิซ่าก็ตอบว่าลีโองอนอยู่ครับเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับและศิลปินที่เรียกได้ว่าน่าร,ร,รักมากๆสุดท้ายนะฮะเธอก็เอาใจแฟนคลับด้วยการมาอัปรูปแมวนั่นเองอ่าววันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะมีคนออกมาชมเธอเยอะมากจริงๆสมแล้วนะฮะที่เป็นศิลปินระดับโลกนะเวลานี้ ไม่ใช่แค่ภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งแล้ว